สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ค่ะต่ายพาทุกคนมาดูจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ต่ายได้ทำไว้ทั้งหมดห้าขวดค่ะ ก่อนหน้านี้ได้พาเพื่อนๆทำไปอย่างละเอียดเลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดยังไม่ได้เข้าไปรับชมคลิปนะคะ สามารถย้อนเข้าไปดูคลิปเก่าๆที่ต่ายได้พาทำอย่างละเอียดได้เลยนะคะห้าขวดก็ตั้งอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ ตอนนี้เขาแดงหมดทุกขวดแล้วค่ะ และถ้าเพื่อนๆจำได้นะคะ มันจะมีขวดหนึ่งที่ออกอาการแบบเขียวๆนะคะ ถ้าไม่ขวดที่หนึ่งก็ขวดที่สองนะ ต่ายเองก็ ก็จำไม่ได้ แล้วก็หลังจากนั้นต่ายอยากจะให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทุกขวดที่ต่ายได้ทำเนี่ย มีสีสม่ำเสมอเหมือนกันทุกขวด ต่ายก็เลยเปิดจุลินทรีย์ทั้งหมดทั้งห้าขวดเนี้ยลงในกะละมังค่ะทุกคน คือเทลงไปในกะละมัง แล้ววันนั้นน่ะมีการเติมผงชูรสลงไปในกะละมังด้วยนะคะ พอเติมผงชูรสไปก็คนคนจุลินทรีย์ในกะละมังนี่แหละค่ะ ให้เขาแบบ เอ่อ เข้ากันนะคะ ให้ผงชูรสกับน้ำจุลินทรีย์ที่ ที่เขายังไม่ได้แบบแดงสม่ำเสมอมากอ่ะ ให้เขาเข้ากันนะทุกคน แล้วพอมีการคนเข้ากันแล้วนะคะ ต่ายก็เอามาเทใส่ขวดใหม่นะคะ ก็คือมากรอกใส่ขวดเดิมแล้วก็ตากไว้ตรงนี้เลยนะคะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวจะถ่ายแบบนี้ให้ดูแล้วกันนะคะ เพื่อนๆจะ จะได้เห็นหน้าเห็นตากันด้วยเนาะ เอาละค่ะ นี่เดี๋ยวต่ายจะให้ดูนะคะว่า ตัวจุลินทรีย์ที่ต่ายได้ทำนะคะ ทั้งห้าขวดนะทุกคน ตอนแรกมัน มันมีสีแบบ มันไม่สม่ำเสมออะ มันไม่เท่ากันนะคะ มันเข้มบ้าง น้ำตาลบ้าง ออกเขียวบ้างนะคะ แล้วก็ออกแบบเหมือนกับเป็นสีแบบส้มๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันไม่ได้สม่ำเสมอเลย มันไม่มีความสวยงามเหมือนกันทุกขวดเลย แล้วทีนี้ต่ายก็อย่างที่บอกไปนะคะว่า เอาทุกขวดลงมาเทในกะละมัง พอเทในกะละมังแล้วก็เอามากรอกใส่ขวดเหมือนเดิมนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยสีที่ได้สม่ำเสมอมากขึ้นค่ะทุกคน สีเขาจะโอเคมากขึ้นเลยอะ่ะ เดี๋ยวต่ายจะให้ดูใกล้ๆนะคะ เนี่ยทุกคนเห็นไหมคะ นี่แดงๆแบบนี้นะคะ อืม ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆจะมองเห็นไหม ถ้าไต่เอียงไปมากกว่านี้กลัวมันหกเนาะ เนี่ยนะคะ สีเขาดีขึ้นกว่าเดิมแล้วอะทุกคน คือตอนแรกอะมันไม่ค่อยโอเคอะ นี่ค่ะ บางคนไม่ชินในกลิ่นนะคะ พอไม่ชินในกลิ่นเนี่ยก็คือจะบอกเลยว่าเหม็นมากนะ สำหรับบางคนก็คือบ่นมาเลยว่าโอ้โหเหม็นมากนะคะ แต่อันนี้คือชินไปแล้วนะทุกคน ชินไปแล้ว ชินกับกลิ่นไปแล้วนะคะ นี่แดง เห็นไหมคะ นี่ แดงสวยเลยค่ะทุกคน สีสวยเลยนะคะ ขวดแดง ขวด แบบจะมีขวดที่แบบสีสวยแบบนี้ เดี๋ยวต่ายขอเอาตัวฉลากน้ำนี้ออกดีกว่าเนาะ เพราะว่าพอมีฉลากน้ำแล้วอ่ะ มันทำให้มองสีไม่ชัดเจนอ่ะ นี่ นี่นะคะ นี่จะเห็นได้ชัดเลยนะคะ ให้เพื่อนๆได้เห็นกันเลยนะคะว่า ตัวที่ต่ายทำ ต่ายก็สอนวิธีการทำแบบอย่างละเอียดเลยนะ นี่ค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงขวดน้ำดำแดงแดงๆแบบนี้นะคะ ประโยชน์เขาเยอะมากๆ เอาไปใช้งานได้หลากหลายค่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็นการราดรดต้นพืชต้นผักนะคะ หมักปุ๋ยปรุงดินก็ใช้ได้ค่ะ แล้วทีเนี้ยมีคำถามนะคะ ถามว่าเราจะต้องตากแดดไว้กี่วัน ถึงจะนำไปใช้ได้ นี่เพื่อนๆดูสิคะ สีสวยมาก คำตอบก็คือ หนึ่งเดือนค่ะ ตีไปเลย หนึ่งเดือนนะคะ สีสวยมากอะ ไม่แน่ใจว่าในกล้องเห็นหรือเปล่านะคะ เนี่ย สีสวยมากเลยนะคะ ตากไว้ หนึ่งเดือนนะคะ ถ้ายังไม่ครบ หนึ่งเดือนไม่แนะนำให้นำมาใช้นะ อย่างเร็วที่สุดเลยก็คือ ยี่สิบเอ็ด วันค่ะทุกคนเวลาที่เพื่อนๆตากจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วอาจจะมีแบบคราบดำๆเกิดขึ้นก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เปลี่ยนใส่ขวด คือหมายถึงว่าเทน้ำจากขวดเก่าไปใส่ในขวดใหม่ก็ได้นะคะ สีสวยเลยนะคะ แกะพลาสติกก่อนนะคะ เนี่ยก็คือพาเพื่อนๆทำแบบ โห ทำอย่างละเอียดกันเลยค่ะ มีวิธีการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงให้ดูหลายคลิปเลยนะคะ แต่ต่ายก็พยายามจะบอกวิธีการทำอย่างละเอียดเลยนะ เพราะว่ามีหลายคนค่ะที่ทำตามแล้วก็แดงบ้างไม่แดงบ้างนะคะ นี่สีสวยเหมือนกันค่ะ แล้วจะบอกว่าให้แต่มีขวดที่แดงหนึ่งขวดอะ สมมุติว่าเราทำเซตเนี้ยสิบขวด ให้แต่เขาแดงสักหนึ่งขวดก็ถือว่าโอเคมากๆแล้วนะทุกคนถือว่าสำเร็จเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูสีสันของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแบบเต็มๆกันอีกรอบนึงค่ะ นี่นะคะ แต่แกะพลาสติกออกหมดแล้วนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะคะ สีเขาก็จะมีความแดงอมน้ำตาล แต่แต่ว่าสีแดงค่อนข้างสวยเลยนะ อันนี้ที่ดูสวยที่สุดเพราะว่าไต่เปลี่ยนใส่เปลี่ยนขวดนะคะ ถ้าเป็นขวดเก่าของเขาอ่ะ เขาก็จะมีแบบเนี่ยอย่างเงี้ย มีคราบนะคะ ติดอยู่ตามตามผนังขวดทำให้เรามองเห็นสีเขาไม่ชัดเจน เนี่ยมันเป็นคราบอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้มองสีไม่ชัดเจน แต่ก็เลยเปลี่ยนใส่ขวดอันใหม่นะคะ สีชัดเจนของเขาก็คือแบบนี้ นี่ค่ะ อย่างนี้เลย เพื่อนๆลองทำกันดูนะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงประโยชน์เยอะมากๆนะคะ แล้วก็ บอกเพิ่มเติมนิดนึงนะคะว่าตัวนี้สามารถใช้ราดรดพืชผักได้ทุกชนิด แล้วก็ราดรดตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นเมล็ดก็ได้นะคะ ใครที่ปลูกผักบุ้งผักชีคะน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สมมุติว่าเราจะปลูกผักบุ้งอ่ะ เพื่อนๆหลายคนอาจจะชอบนำเมล็ดผักบุ้งไปแช่น้ำก่อนนะคะ ในน้ำที่เพื่อนๆแช่เมล็ดผักบุ้งอะค่ะ เติมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปได้นะคะ เติมไปสักนิดนึงนะ นะ จะช่วยบำรุงตั้งแต่ตอนที่เขายังเป็นเมล็ดเลยนะคะ ทุกคนดีมากๆนะคะ แต่ว่าเราจะไม่ได้เติมเยอะเนาะ ก็จะเทลงไปผสมนิดหน่อยค่ะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนั่นเองนะคะ แล้วใครนะคะที่ไม่ได้แช่เมล็ดผักบุ้งกับน้ำนะคะ โรยเมล็ดผักบุ้งไปแล้ว วันต่อมาเราอยากจะรดราดน้ำนะคะ ก็เป็นการราดรดน้ำผสมกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ได้นะคะ ก็คือรดได้ตั้งแต่ตอนที่เราหว่านเมล็ดเลยนะ เมล็ดคะน้า เมล็ดบวบ เมล็ดอะไรก็สามารถใช้ได้นะคะ ทุกคนเนี่ย น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงประโยชน์เขาเยอะจริงๆค่ะ เยอะมากๆนะ ใช้ได้หลากหลายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกับพืชผักสวนครัว ไม้ดอกไม้ประดับ ใช้ในการปรุงดินหมักดินนะ ใช้ในการทำปุ๋ยหมักทุกรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นการหมักขี้วัวนะคะ หรือว่าทำปุ๋ยหมักในเข่งในตะกร้านะคะ หมักจากพวกเศษผักเศษหญ้า เศษเปลือกผลไม้ต่างๆนะคะ เศษหญ้าแห้งเศษวัชพืชเอามาทำปุ๋ยหมักได้หมดเลยนะ ในสวนของเราไม่ต้องทิ้งนะคะ พวกเศษวัชพืชต่างๆอ่ะทุกคน เราถอนถอนวัชพืชมาแล้วก็ไปกองกันไว้อัดๆกันไว้ในตะกร้า ใส่ปุ๋ยคอกทับลงไป เอาวัชพืชทับไปอีกรอบหนึ่งราดรดด้วยน้ำเปล่าผสมกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ช่วยทำให้หลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นอินทรีย์วัตถุเขาย่อยสลายลงนะคะ ก็ได้ปุ๋ยมาใช้นั่นเองนะทุกคนเห็นไหมคะ ประโยชน์เขาเยอะแบบนี้อย่าลืมทำติดสวนเก็บไว้ด้วยนะคะ วันนี้ต่ายก็มาอัปเดตให้ดูกันชัดๆเลยเนาะว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ต่ายได้ทำนั้นสีเขาเปลี่ยนไปอย่างไร แดงสวยอย่างไร แล้วตอนนี้ก็คือแบบแดงเท่ากันทุกขวดนะคะ เพราะว่าต่ายมีการปรับให้ให้ทุกขวดมีสีสม่ำเสมอกันด้วยนะคะ ใครมีคำถามสงสัยพิมพ์มาได้เลยนะ แล้วต่ายจะมาตอบคอมเมนต์ให้ตอบคำถามให้นะคะ สวัสดีค่ะ